สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะฮะ วันนี้หญิงจะมารีวิวนี่ครับ บี เอ็ม ซี ห้า เอฟ สิบ เข้ามาติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะขั้นแรกนะครับก็จะมีนี่ครับสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายสามารถใช้ของเดิมรถได้เลยนะฮะ กดตรงนี้กดแช่ไว้ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีสวิตช์นะฮะกดปิดตรงนี้นะครับ พร้อมกับมีระบบกันหนีบนะครับเดี๋ยวจะ test กันหนีบ นี่ แล้วก็สั่งเปิดด้วยรีโมทเดิมของรถนะครับโดยการกดแช่นะครับนี่รูปฝาท้าย ใช้รีโมทเดิมของรถนะครับนี่ อ่า แล้วก็กดเปิดที่ฝาท้ายเดิมของรถได้ครับผม นี่ครับ และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้กับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ สั่งได้ทั้งเตะปิดเตะเปิดนะครับ นี่นะฮะ ฝาท้ายฟ้าจะปิดลงไป นะครับเดี๋ยวเรากดล็อกรถนะครับ เราจะล็อกรถ ต้องมีกุญแจนะครับ ถึงเข้ามาติดได้แล้วก็เซ็นเซอร์เท้าจะทำงานก็ตอนรถดับสนิทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเข้ามาเตะปึ๊บ นี่ฮะระบบรถก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ นะครับ สำหรับใครนะที่สนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น bmw Series ห้า เอฟ สิบ เอฟ สามสิบ อ่า B Benz ก็มีนะฮะ Benz จี แอล ซี นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ